เป็น safe zone อยู่แล้วครับผม คือเขาเป็น safe zone ให้ผมอยู่แล้ว แต่ว่าแบบ ก็อยากแบบเรียกว่า เติบโตในอีกระดับหนึ่งแบบโดยที่แบบ
ความสามารถได้อะไร
ใช่ครับผมก็เลยแบบอยากแบบไปลองดูว่าเล่นกับคนอื่นมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ครับผม ผลงานนะฮะก็มีซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับผมก็มี Summer Night นะครับผมความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือจริงๆผมก็มีงานพิธีกรด้วย School Ranger 2024
เอา Summer Night ก่อนเนาะ
Summer Night ก่อนเนาะ Summer Night
เป็นภาพเรื่องแรกมาที่ได้แยกจากกลุ่ม
เป็นเรื่องแรกเลยครับผมด้วยความที่แบบผมอะ ติดเรียนเยอะมากซึ่งตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าจบแล้วก็เลยแบบว่างแล้วคือแต่ก่อนอะมันจะมีแบบเรื่องตารางงานตารางเรียนอะไรเงี้ยก็เลยบางทีเราอาจจะแบบเล่นหลายเรื่องอะไรอย่างนั้นไม่ได้เออจริงๆก็อยากเล่นให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราก็แบบต้องมีสอบมีแลบอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราฟรีแล้วเราก็เลยแบบสามารถรับได้หลายเรื่องแล้วอ่ะตอนนี้เราก็แบบทำงานไปด้วย รับเล่นหลายเรื่องด้วย อันนี้อย่าง Summer Night ก็มี แล้ว Part 2 จะมีอะไรอ่ะ จริงๆ อยากให้ติดตามนะครับผม
แต่สำหรับบทบาทใน Summer Night เป็นยังไง
อ่ะบทบาทใน Summer Night นะครับผม บทบาทใน Summer Night เนี่ยคือดังอาจจะรับบทเป็นไวท์ครับผม ซึ่งไวท์จะเป็นตัวละครที่เท่ๆ หล่อๆ cool ๆ แต่ว่าไม่เก๊ก ก็คือต้องหล่อแบบไม่เก๊กคือแบบจะทำอะไรก็ทำแบบพูดอะไรก็พูดเลย จะเป็นคนแบบ friendly อัธยาศัยดีครับผม ซึ่งเขาอะเห็นลูนแบบ เป็นเด็กเนิร์ดก็เลยแบบ เขาในนิยายเขาจะเขียนว่าลูนเป็นคนไร้ตัวตน ซึ่งเราอ่ะก็แบบเออสงสารเราก็แบบอยากดึงเขามาอยู่ในเพื่อนเราด้วยเป็นหนึ่งในเพื่อนเรา แล้วเราอ่ะชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าสตาร์ ซึ่ง เราก็บอกลูนแหละว่าเราอ่ะชอบสตาร์นะแต่ว่าดันดันอยู่ๆลูนก็ไปชอบสตาร์ด้วยแล้วใน trailer เห็นเลยว่าจูบกันด้วยเฮ้ยอย่างนี้ไว้ก็ว้าวุ่นเลยก็อยากจริงๆก็อยากจะให้ติดตามความสัมพันธ์ไว้ไปเรื่อยๆครับผมว่ามันไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนครับผมแล้วก็ใน trailer ตอนแรกก็เห็นว่าผม ก็ไปล้มจูบกับภูวินอย่างเงี้ยก็คนอาจจะตกใจนิดนึงอันนั้นก็แบบ ผู้กำกับก็คิดมาแล้วครับผม ดีแล้ว
สำหรับเรื่องนี้มันต้องใส่ challenge ความสามารถเรื่องการแสดงมากน้อยขนาดไหน
<laughs> Challenge การแสดงเหรอฮะ จริง ๆก็ ด้วยการที่ต้องพลิกบทบาทเนี่ย คือเราอ่ะเหมือนได้เล่นแบบ ความน่ารักต้องลดลง ความน่ารักต้องแบบแทบไม่มีเลยใน character นี้ ซึ่งเราอ่ะเล่นแบบดาวเหนือ ก็คือแล้วแต่ดาวเล่นมาหนึ่งเรื่องปุ๊บ Hidden Agenda เล่นโซ่ ซึ่งมันจะมีความน่ารักอยู่ แต่ตัวละครเนี้ย โจทย์ก็คือแบบไม่เอาน่ารักมาก เอาเป็นแบบหล่อๆ เท่ๆ cool ๆ แต่ห้ามเก๊ก อันนี้ก็เราก็ต้องไปทำเวิร์กช็อปครับผม ใช่ก็คือห้ามเก๊ก แต่ว่าต้องหล่อไปด้วยใน at the same time ครับ จริง ๆ ก็ตื่นเต้นครับผม ตื่นเต้นทุกเรื่องเลยฮะทุกเรื่องบทบาทที่ได้รับเนี่ยก็คือตื่นเต้นอยู่แล้วแหละ แล้วเราก็ยิ่งแบบเราได้ไปเจอแบบ คนอื่นบ้าง คนอื่นแบบไปเจอภูวินปาน หรือว่าแบบน้องๆแบบจาว่าอะไรมีหลายคนเลยครับผมมีพี่ริวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบได้เปิดโลกของการแสดงอยู่นะ เพราะปกติอะแล้วแต่ดาวเราก็เล่นคู่เดิม แล้วก็วาลซอเลนก็เหมือนเดิม ซึ่งแบบเราก็แบบคิดว่าแบบเฮ้ย acting มันแบบ หลากหลาย เราก็เลยแบบอยากลองแบบหลาย ๆ บทหลาย ๆ character
ไม่รู้สึกว่าเป็น
ใช่
safe zone เหรอที่เราได้เจอคนเดิมๆอะไร
อ๋อเป็น safe zone อยู่แล้วครับผม คือเขาเป็น safe zone ให้ผมอยู่แล้ว แต่ว่าแบบ ก็อยากแบบเรียกว่า เติบโตในอีกระดับหนึ่งแบบโดยที่แบบ
พัฒนาความสามารถด้านการแสดง
ใช่ครับผมก็เลยแบบอยากแบบไปลองดูว่าเล่นกับคนอื่นมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ครับผม แล้วก็ที่ผ่านมา teaser ก็สนุกมากครับผม
แต่อีกหนึ่งบทบาทที่จะต้องท้าทายเราเหมือนกันบทบาทของพิธีกร
อ่า
มาจาก
บทบาทของพิธีกรใช่ไหมครับผมคุณรู้สึกยังไงครับผมหยอกหยอกหยอก <laughs> ครับผมบทบาทพิธีกรนะครับผมก็เราก็มาดูกันนะครับผมว่าพิธีกรหลักอ่ะก็จะมียืนยืนอยู่แล้ว ก็คือแบบพี่อาร์มพี่เลโอ แล้วก็พี่นิกกี้อันนี้คือแบบหลักๆเลย อันนี้คือคุณครูเราเลยเราอ่ะต้องไปเรียนรู้วิชาจากพี่ๆเขา ซึ่งแบบพิธีกรเนี่ยเป็นอะไรที่เราท้าทายนะ
เป็นความใฝ่ฝันของเธออยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอการทำพิธีกรเธอคิดมาแต่ตอนแรกๆว่าอยากเป็นพิธีกร
จริงๆอ่ะผมอ่ะอยากทำทุกอย่าง คือถ้ามีโอกาสผมอยากทำให้ดีทุกอย่างเลยครับผม คือพิธีกรมันก็เป็นแบบ feel ใหม่ของเราอ่ะเราก็อยากลองดูว่าจะเป็นยังไงครับผมก็แบบอยากดู feedback ด้วยครับผม
มีใครเป็นไอดอลไหมในการทำพิธีกรในค่ายเราเนี่ยที่ดูเป็นตัวอย่าง
พิธีกรเลยเหรอครับผมเอาจริงๆนะครับผม โอ้โห นี่ข้างๆผมเลยฮะ
นีโอเนี่ย
นีโอไตรนะฮะ
เป็นยังไงขนาดนี้ลูก
<laughs> นี่ไอดอลพิธีกรของผมนะครับผมคนนี้คือแบบรู้สึกว่าแบบโดนโยนโจทย์อะไรมาเนี่ยเขารับได้หมดเลย ทุกมุกอะไรโยนมาเนี่ยเขารับได้หมด
อืม
เขาโปรจริง
ใช่
เขาจะเริ่มชิมลางพิธีกรแล้วนีโอว่าไง
อ่า นี่
อะไรนะ
เขาจะเริ่มชิมลางการเป็นพิธีกรแล้วนีโอว่าไง
คือเวทีเนี้ย คือผมอ่ะอยู่ตัวอยู่แล้ว
เออ
ผมให้เด็กใหม่ๆอย่างพวกดังเนี่ยเฉิดฉายดีกว่า
เฮ้ยเกินโอ้โหแต่คุณนี่ต้องพิธีกรหลักนะได้ข่าวเนี่ย
อ่า ใช่เพราะว่าพวกคุณติดงานไง
โอ้โห
เขามองเราเป็นไอดอลเลยนะนีโอ
อะไรนะ
ในการ
อ่าครับ
พิธีกร
ขอเคล็ดลับได้ไหมแบบเคล็ดลับแบบการเป็นพิธีกรที่ดีแบบแชร์แบบเล็กๆหน่อย
คืออยากจะแชร์นะ แต่การเป็นพิธีกรที่ดีอ่ะคือผมยังไม่ได้เป็นพิธีกรที่ดีเลย ที่เก่งๆยังมีนะ
เฮ้ย
อย่างพี่นิกกี้อะไรเงี้ย
อ่า
พวกนั้นเขาเก่งกว่าโอ้โห
เฮ้ยไอดอลคุณนี่พี่นิกกี้
ไอดอล เขาโอ้โหพูดไอดอลผมก็ไม่ถูก
ทำไมฮะมันยังไง
คือผมไม่มีใครเป็นไอดอล
อ๋อยังไม่มี
ใช่เดี๋ยวพี่นิกกี้เนี่ยดันมาเป็นคนที่เหมือนผมพอดี
อ๋อ
ประมาณนั้นใช่ฮะ
ครับผมไหนๆก็ยืนแล้วฝากครับผม School Ranger 2024 ครับผมพวกเราสองคนได้เป็นพิธีกร
ใช่ ใช่บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
ร่วมกับหลายๆคน
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยขนทีมนักแสดงคับคั่ง ไม่ได้คับคั่งอย่างเดียวบอกเลยว่านักแสดงบ้าคลั่งด้วย
แน่นอน โอ้โหแน่นเลยทีนี้
แน่นเลยทีนี้บอกเลยว่ามันสนุกแน่นอนครับ
ครับผม แล้วนอกจาก School Ranger 2024 นะครับผมของผมก็มี Summer Night นะครับผม <laughs>
ใช่
Summer Night เนาะเอ้ยคุณอยากเล่นไหมเดี๋ยวเอามาเล่นด้วย
ฝากไปเลย คุณเล่นดิ
โอเค Summer Night ครับผม
ผมรับทุกบทชุดปีนี้
โอเคดีเลยครับผม
ครับ
มีอะไรฝากไหมฮะ
ผมก็ฝาก My Golden Blood ด้วยนะครับ
อ่า